ただ袖に咲く喧嘩、ただそこに愛を落とした。果てに色とかすかに銀種の月を添えて、転がるように風を切って、つまずくことに強くなった。光も闇も怒りも全部抱きしめて、選ばれなければ選べばいい。声を枯らして燃える花のように闇を照らしたら、曖昧すぎる世界も無限にして、夜を数えて朝を描くような鮮やかな音を鳴らす。どんなに深い後悔もどんなに高い限界もかき消して残響。
ตอนลูกอม เฮ้ยเฮ้ย พี่กิน พี่พาผมไป ซื้อลูกอมตรงนั้นหน่อยดิ เอ้ย ไม่ใช่ พาไปเอาลูกอมตรงหลังหมู่บ้านหน่อยดิทำไมอ่ะ เขาแจกไงเขาแจกผมอยากกินผมอยากกิน เฮ้ย ไม่ให้กินหรอก เดี๋ยวฟันผุ ได้ เดี๋ยวพี่เจอแน่ โอ้ย โอ้ยนี่มันน็อตอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ย ไปเองก็ได้เอ้ย เอ้ย แล้วแกจะเสียใจ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ย ถึงสักทีเฮ้ยเตะฉันทำไมโอ้ยควายโทษครับโทษครับ อ้าวเชิญมารับได้เลยครับทุกคนเชิญมารับได้เลย ว้าขอบคุณครับลูกอมเปียผมอยากกินน่ะ โอ้ย ถือระวังกันดีๆหน่อยน้อง ถือระวังกันดีๆหน่อย โอ้ยเนี่ยมันหล่นหมดแล้วเนี่ยไป ไปเลยก็ไปเลย เย้ โอ้ย โอ้ยลูกอมเย้ ลูกอมเย้ คนต่อมาครับ เอ้ย เอ้ยนี่นะ เฮ้ยแกทำอะไรอ่ะ ก็ไม่มีอะไร อิด นี่แน่โอ้ย ร้อยแก เดี๋ยวฉันจะไปแล้ว แก กล้าดีไงถึงโยนลูกอมใส่ฉัน โอ้ยขอโทษครับ แก โอ้ยโอ้ย โอ้ ป้า โอ้ยหัวแตก เฮ้ยแกทำอะไรเพื่อนฉัน โอ้ โอ้ย คุณเป็นไรครับรีบหนีกันเถอะครับ เฮ้ยไปไปไปรีบหนีกัน แก จะไปไหน เออ ไปไหน เฮ้ย เรีบหนีดีกว่า เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย นี่คือเครื่องปั่นยักษ์ผมซื้อมาเมื่อตอนเช้าซื้อมาพร้อมกับลูกอม แกเอามาด้วยเหรอใช่ตอนแต่ผมลืมบอกว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้อ่ะคุณขายกลายเป็นปีศาจแล้วผมก็รีบหนีแล้วก็รีบหยิบลูกอมมาผมจะทำเป็นลูกอมปั่นอะไรของแกวะ พี่ไปหยิบน้ำมาให้หน่อยเด็ก เออ พี่อีกแล้วสินะ อันนี้น้ำเอ้ยขอบคุณมากเลยพี่ เดี๋ยวผมจะใส่น้ำลงไป เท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 โอ้ยน้ำแตก โอ้ย แล้วก็ใส่ลูกอมเยลลี่บลูเบอร์รี่อันนี้เข้าไป เฮ้ยโอ้ เปิดฝาไว้ แล้วก็ผมต้องค่อยๆ ใส่ อันนี้เข้าไป พี่ถือให้หน่อยดิ ก็ อุ้ย โอ้ยพี่มันหกมาแล้วเนี่ย โอ้ยโทษโทษโทษเดี๋ยวพี่ใส่ไปทีละนิดก็ได้ โอ้ยโอ้ย ทำอะไรสมพงษ์ทำอะไร สมพงษ์สมพงษ์ อุ้ยลูกอมหกมาเลย เอ้ย โอ๊ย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  โอ๊ย โอ๊ยอุ้ย เป็นไรอะสมพงษ์ ผมโดนพี่กินไล่ฆ่าดิเพราะว่าผมอะแค้นที่พี่กินทำลูกอมผมหก หมดเลย เอ้ยอุ้ยเจ็บ ผมเลยต้อง หนีมาหาพี่อะไรอู้โอ้ยกูตายเลย โอ้อุ้ยอะ แต่ยังดีที่มียาที่ผมฉีดไว้ที่ขาเพื่อที่จะได้ช่วยไว้ ช่วยเอาออกให้หน่อยได้ไหมพี่ เฮ้ยก็ได้ ลำบากพี่แล้วเดี๋ยว มีดข้างบนนั้นด้วย โอ้ยโอ้ อุ้ย อู้อ้าว หายไป อ่ะ แล้วทำไมมันตัวเรืองแสงวะ ตายเลยอ่ะ เฮ้ยขอบคุณพี่ที่ทุกทีที่ผมน่ะไม่เป็นไรหรอกนั่งไปก่อนเฮ้ย เปิดไอ้สมชายช่วยไอ้สมพงษ์มันอยู่ไหนฮะสมพงษ์มันอยู่ไหน อยู่ในห้องอ่ะแล้วนี่ใครมันก็คือรูปปั้นไงที่ฉันทำให้มันเป็นหุ่นยนต์ไงจริงไหม ไหนลองให้มันพูดดิ สวัสดีครับผมชื่อสมพงษ์ อะ ไม่เนียนไม่เรียกใคร พี่ผมขอโทษนะ แล้วฉันก็ขอโทษเหมือนกัน เอ้ย เฮ้ยพี่นั่นไงคนที่มันแปลงร่างเป็นปีศาจแล้วมันก็ฆ่าคนที่มันไปต่อแถวลูกอมอะ จริงเหรอ จริงดิ เอ้ยหนีแล้วไหนหนีแล้วเอ้ยพี่มา พี่ โอ้ยโอ้ย แก กายโยนลูกอมใส่ฉันผมไม่ได้โยนใส่นะผมไม่ได้โยนใส่เลย แกโอ้ย เออ เออ โอ้ย
Get ready to blast off, feel the funky beat. Join the interstellar party, it's a cosmic treat. So melody in the air, sounds are spinning round. Play the space funk, it's a cosmic treat. 暗闇に浮かぶこの船、上も下もない街で In the cosmic ray, where the shadows play. We dance all night. 無重力で君と踊る。僕のサーチライト。 Get ready to blast off, feel the funky beat. Join the interstellar party, it's a cosmic treat. So melody in the air, sounds are spinning round. Play the space funk, space, it's a cosmic treat. Get ready to blast off, feel the funky beat. Join the interstellar party, it's a cosmic treat. So melody in the air, sounds are spinning round. Play the space funk, it's a cosmic treat.
ตัวขาดอีกแล้ว วันนี้ผมตัวขาดทั้งวันเลยมั้งเนี่ย โอ้ย จะตายอยู่แล้วเนี่ยตายเลย เออพี่เกณฑ์ที่โดนระเบิดอะเป็นไงบ้าง พี่เกณฑ์ อ๋อลืมไปตายอยู่ สมชายจอมแสบตอนต่อไป ปีศาจในความฝัน